สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ เมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ ที่ใหม่เคยไปถ่าย ประวัติเกี่ยวกับเจ้าใจหลวงคือเจ้าชายองค์สุดท้ายนะคะ ก็คือไปถ่ายที่วัด กองมูที่เป็นวัดไตเนาะแต่ไม่ใช่นะคะ ก็คือจะเป็นที่โรงเรียนเนาะก็คือวันนั้นสื่อสารกับใจหลวงเขมรัตน์เนี่ยผิดพลาดไปนิดนึงนะคะ สถานที่ที่ใหม่อยู่ที่นี่นะคะ ก็คือเป็นสถานที่เป็นหอของเจ้าชายหลวงนะคะ ที่องค์สุดท้ายนี้เนาะก็คือมอบให้กับทางโรงเรียนนะคะ เป็นสถานที่โรงเรียนไปแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราถ่ายรอบๆให้ดูเนาะเมื่อวันก่อนเนี่ยคือเราไปถ่ายวัดกองมูใช่ไหมกองมูคำใช่ ทางเหนือพวกนั้นเนาะกองน่าจะกองมูคำนะคะ ไปถ่ายเนี่ยเราก็ไปถามอะไรประวัติก็คือไม่ได้เรื่องอะไรเลยเนาะ นี่ค่ะ ก็มากับน้องหอมหนุ่มเหมือน
สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้ร้อน
เดิมนะคะ ค่ะ ร้อนเนาะก็คือนี่นะคะ
ค่ะ
รอบๆโรงเรียนเนาะ
นี่เขาจะมีสัญลักษณ์เห็นไว้เลยอ่ะ
ใช่สัญลักษณ์ไว้เลยแล้วก็มีเชียงตุง
อันนี้จอมคำใช่ไหมเจ๊
ใช่จอมคำอันนี้หนองตุงใช่ไหมเออใช่ใช่หนองตุง
อันนี้หนองตุง เอ้ยใช่ไหม หนองตุงอันนี้อัน
อันนี้เป็นบ้าน
บ้านรอบๆหนองตุงอ่ะ
ใช่บ้านรอบหนองตุง
อันนี้ไงรั้วหนองตุงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีวัดจอมคำเนาะแล้วก็บริเวณก็จะเขียน เนี่ยเขาบอกว่าอะไรห้ามอะไรอะเนาะห้อมหนุ่ม
ไหน
ซิดิก เซล
อ๋อห้ามกินหลุดเนี่ยสูบบุหรี่
ซิดิกใช่ไหมสูบบุหรี่แล้วก็อะไรอาเย็ด
กินปูอ่ะ
กินปูอะ
ใช่
อ๋อห้ามกินปูแล้วก็อะไรอีก
คุ้นใช่ไหม มูยิด มูยิดเซวากินปูนี่ไม่ใช่กินปูนี่กินได้อยู่กินปูกินได้อยู่
อ่า ก็ อ๋อ
มูยิดเซวาก็
นี่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรจองอะไรอะจองอะไรอ่านภาษาพม่าให้หน่อย
ไม่ดีสูงไม่ดี เออเจนนิน
เจงยีนะ
มูโจอ่ะมูโจเป็นมูโจ
มูโจอะอ๋อมูโจเป็นมูโจก็คือเด็ก
เหล็ก
อนุบาล
ใช่
เด็กเล็กๆกันเนาะมาฝากไว้ที่นี่นะคะ
3 ปี4 ปี5 ปีก็มาฝากไว้
ใช่ใช่ยังไม่ถึง3 ขวบอะไรแบบนี้เนาะ3 ขวบ10
ใช่ใช่
ขวบยังไม่เข้าโรงเรียนใหญ่นะคะก็จะมาฝากตรงนี้
ใช่ใช่ก็มาฝากได้ใช่
โมโจเนาะ นะคะ นี่ อันนั้นคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยเขาก็มีสัญลักษณ์ไว้อยู่อ่ะ
ถ้าเรามีลูกมาเราก็มาฝากนี้ได้ดิใช่ไหม
ไล่ได้ได้
เนาะ
ถ้าน้องหยกไล่ประมาณ3 ปีก็มาฝากไล่แล้ว3 ปี4
อ๋อ
ปี
3 ปี 4 ปีขึ้นไปใช่ไหม
แล้วก็5 ปีอ่ะใช่
เขาเรียนประมาณกี่ปีเนี่ย
ก็แล้วแต่เราจะผากเลย
พอรู้ไหม ถ้าแต่เราจะฝากเหรอฝากจนกว่าเราจะเข้าโรงเรียนใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อก็คือเป็น
อย่างนั้น
น่าจะโมโจนี่คือคล้ายๆกับว่าเรามาฝากพิเศษต่างหากใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่เป็นของรัฐบาลอะไรเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะเรามาฝากต่างหากเราก็ต้องเสียค่าฝากอะไรต่างๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เสร็จแล้ว
สำหรับคนที่พ่อแม่ไปทำงานนอกต่างถิ่นอะไรนี้เนาะแล้วก็ลูกมาฝากไว้ตรงนี้ตกเย็นมาก็มารับอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ ค่ะใช่
จองก็จะอยู่ข้างหน้านะคะจองมูคำใช่ไหม
ใช่จะมี
จองมูคำก็จะอยู่ข้างหน้าเองนะคะจะอยู่ติดกันเนาะวันนั้นใหม่ไปถ่ายเนี่ยมัน มันไม่ใช่ของเจ้าจายหลวงนะคะ ค่ะเดี๋ยวใหม่ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชม หอหลวงที่เขากำลังสร้างขึ้นมานะคะ
หอหลง
เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเสร็จไปถึงไหนแล้วเนาะแล้วก็จะ
เขาจะ ให้เราเข้าข้างในไหม
ไม่อาจจะไม่ให้เข้านะคะ เพราะเขากำลังก่อสร้างอยู่กลัวเดี๋ยวปูนซีเมนต์ตกมาทับ
ค่ะ ตก
<laughs> ยิ่งตัวเล็กๆอีก <laughs> ใช่ไหม <laughs> นะคะ โอเค เดี๋ยวไปชมกันที่หอหลวงที่กำลังสร้างใหม่เลยนะคะ ไปชมกันค่ะ <laughs> เอ้ย ยิ้มใส่อะไรอ่ะ
ยิ้มใส่ก่อนเนี่ยยิ้มใส่หอหลง
ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ นี่เขาบอกว่าได้ประมาณ 60% นะคะ อีก 40% เนี่ย คาดว่าน่าจะเสร็จประมาณสิ้นปีนี้
โอ้ เจ๊เหมือนใช่ไหม
เหมือน
เจ๊มันก็
ไม่ตอนนั้นเรามาถ่ายเนี่ยมันยังเด็กๆอยู่เนาะ
ใช่ใช่อร่อยใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่
เจ๊หนูว่า
อุ้ยสวยเนาะ นี่บรรยากาศหนองตุงนะคะ
หน้าเรา
อยู่ข้างหน้าหนองตุงเลยนะคะข้างหลังของเรานี้นะคะ ก็จะเป็นหอหลวงสวยงามมากเนาะ
ใช่
ถ้าเป็นของจริงเนี่ยจะสวยขนาดไหนแล้วก็จะขลังขนาดไหนเนาะ
สวยแค่ไหนใช่
แต่ก็น่าเสียดายเนาะ
เจ๊ขนาดเรามันดูแบบว่าจำลองอะไรยังแบบว่าตื่นเต้นตื่นใจแบบว่าเหมือนเราได้ดูเหมือนก่อนๆเนี่ยเนาะแต่เดี๋ยวไม่ได้อธิบายสิ
ใช่ ใช่ ข้างๆก็3 ชั้นเนาะ
ใช่
ข้างๆ3ชั้น
โอ้สามชั้นเนาะ
ใช่ แต่ว่าไอ้ตรงกลางเนี่ย2ชั้นเอง
โอ
คือก็เหมือน3ชั้นเนาะ
้ โอ้อันของจริงก็เป็นสามชั้นแบบนี้เหรอเจ๊
มันก็เหมือน3ชั้นอะ ใช่ ของจริงก็เป็นแบบนี้ เรากำลังนั่งมอง <laughs> เอ้ย <laughs> คฤหาสน์ของเชียงตุง
<laughs> ข้อที่หัด ของ ใช่
<laughs> เนาะ มันก็คฤหาสน์เนาะ
ใช่ค่ะที่หัด
คือบอกเลยถ้าเป็นของจริงเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนเนี่ยขนาดว่า
ถ้าเสร็จแล้วเราเข้าไปชมข้างในแล้วเจ๊เนาะ
ใช่ ขนาดเราไม่เห็นของจริง ขนาดยังไม่เสร็จนะ
ใช่
เรายังแบบว่าอึ้งขนาดนี้เลยอะ
เหมือนเรานั่งมองเหมือน
<laughs> เหมือนบ้านเราเลยเหรอ ตอนนี้นะคะใหม่ก็อยู่ใหม่กับน้องหนุ่มนะคะ ก็อยู่หน้า หอหลวงเชียงตุงนะคะ ก็คือเป็นหอใหม่หลังใหม่นั่นเองเนาะที่คนเชียงตุงนะคะมีรูปของหอหลวงเชียงตุงของเจ้าฟ้าเนี่ยมีทุกบ้านเลยหอหนุ่มมีไหม ที่บ้านมีไหมมีทุกบ้านเลยนะคะ ก็คือเป็นหอเก่าเนาะหลังเก่านะคะควรจะมีทุกบ้านเลยนะคะ แต่อันนี้จะเป็นหลังใหม่นะคะ ที่เขากำลังสร้างขึ้นมา ใหม่เนี่ยคือจำลองแบบเหมือนจริง ๆ เลยนะคะ แต่อาจจะไม่เหมือนจริง แต่ไม่เหมือนไม่ขลังเหมือนเมื่อก่อนเนาะแต่ว่าแบบมันก็เหมือนเดิมอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะคะ คือจะสวยงามมากเนาะถ้าพี่ๆท่านไหนมาเที่ยวเชียงตุงนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาชมนะคะ หอหลวงใหม่เชียงตุงนั่นเองเนาะ ที่ ที่ชาวเชียงตุงนะคะใฝ่ฝันมากๆที่อยากจะได้หอหลวงเก่าขึ้นมาแบบนี้นะคะก็ได้แบบ ตามความต้องการหรือว่าความประสงค์ของชาวบ้านเนาะหรือว่าใครๆหลายคนก็ต้องการนะคะต้องการสร้างหอใหม่ขึ้นมาอะไรแบบนี้เนาะก็คือหอหลวงแห่งใหม่นี่ก็คืออาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ของในเมืองเชียงตุงนะคะแล้วก็เป็น แหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เมืองเชียงตุงนั่นเองนะคะอาจจะเป็นนะอันนี้ยังไม่ทราบนะคะว่าเขาจะสร้างมาเพื่อ แบบ ยังไงอะเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาชมอะไรก็อาจจะแบบ <laughs> อะไรเขาเรียกว่าเก็บค่าเข้าชมอะไรแบบนี้เนาะอาจจะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเชียงตุงก็ได้ข้างในเนี่ยอาจจะเหมือนอ๋อพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยเหมือนที่ประเทศไทยอ่ะเขาก็จะมีพิพิธภัณฑ์เนาะที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะสามารถเข้าไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เมืองเชียงตุงได้อะไรแบบนี้เนาะถ้าเกิดเขาทำแบบนี้นะถือว่าโอเคมากเลยเด็กรุ่นใหม่ก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้เนาะถ้าเกิดว่าทางในโรงเรียนเนี่ยเขามาเรียนรู้เหมือนที่ประเทศไทยเนาะเขาจะมีกิจกรรมเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เขาก็จะไปสถานที่แล้วก็ไปศึกษาหาความรู้ตามแหล่งสถานที่ต่างๆอะไรแบบนี้นะคะแต่ไม่ทราบนะว่าที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อจุดประสงค์อะไรแบบนี้เนาะก็น่าจะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือเปล่าหรือว่าอาจจะ ให้นักท่องเที่ยวมาชมหอหลวงเมืองเชียงตุงหรือเปล่าแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราสร้างอะไรขึ้นมาเนาะมันก็ต้องมี ประสงค์อะไรสักอย่างที่จะสร้างหอหลวงขึ้นมาแบบนี้เนาะถ้าเกิดเราไม่มีการแบบว่าอยู่ๆก็สร้างขึ้นมาอะไรเนี่ย มันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับหอหลวงเมืองเชียงตุงนั่นเองนะคะตรงนี้เนาะโอเคถ้าเกิดทำเสร็จเมื่อไหร่หรือว่าเรียบร้อยไป คือ 100% แล้วอะไรนี้เนาะเดี๋ยวใหม่จะมาถ่ายให้กับพี่ๆทุกคนได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณนี้เนาะก็ถือว่าสวยแล้วนะคะตอนนี้เรามาแบบนี้ก็สวยมากแล้วนะ ถ้าเกิดเสร็จมาจะสวยขนาดไหนก็ต้องรอชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องหนุ่มที่เขาสร้างหอหลวงขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้นะก็ไม่มีใครรู้แหละ
<laughs>
<laughs> เสร็จก่อนแล้วค่อยถึงจะรู้กันนะคะ
ไม่รู้ ใช่
เขาอาจจะแบบแต่ละห้องเนี่ยเป็นที่พักของใคร
เอ้ย
ของเจ้าฟ้าไหนอะไรนี่เนาะ
จะมีไหมเนาะ
ใช่ถ้ามีแบบนั้นเราจะรู้ทันทีเลยว่าห้องพักนี้เราเหมือนเราจินตนาการไปเนี้ยห้องพักนี้เป็นของเจ้าฟ้ารัตนก้อนแก้วนะตรงนี้เป็นสถานที่รับแขกนะอะไรแบบนี้เนาะมันจะดีมากเลยถ้าเกิดเขาแบบทำแบบนั้นขึ้นมาอะไรเนี้ยมันจะแบบได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เมืองเชียงตุงแบบนี้เนาะ
ใช่ ใช่ที่เด็กๆรุ่นหลังรุ่นหลังไม่รู้
<laughs> รุ่นหลัง <laughs> ใช่รุ่นหลังรุ่นเราก็จะได้ดูว่าตรงนี้เป็นสถานที่รับแขกเหมือนเราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆอย่างเช่นเราไป เวียดนามลาวอะไรเขาจะมีประวัติของเขาอยู่แล้วเนี่ยอย่างเช่นไปกัมพูชาเขาก็จะมีเขียนเนาะอันตรงนี้เป็นสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่เขาจะเขียนไว้หมดเลยว่า
ใช่ ค่ะ
ของเจ้าฟ้านะที่นอนนี้เป็นของที่นอนอะไรต่างๆเขามันจะไม่รื้อนะเขาจะเอาของเก่ามาใส่หมดเลยอะถ้าเหมือนที่ประเทศอื่นเนี่ย
โอ้ ค่ะ
อย่างเช่นกัมพูชาหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ใช่เขมร
เห
ใช่เขาจะเขียนบอกเลยที่นี่เป็นที่นอนเจ้าฟ้าเนี่ยเขาจะไม่รื้อนะทั้งมุ้งทั้งอะไรมีหมดเลย
โอ
เราก็เดินไปชมเราไปชมเที่ยวต่างๆเนี่ย
้ โอ้แบบว่านานแค่ไหนก็มีเหมือนเดิม
ใช่อาจจะแบบตกแต่งนิดๆหน่อยๆอะไรเนี่ยก็เป็นแบบนั้นนะคะก็คืออาจจะตกแต่งให้มันสวยงามขึ้นมาหน่อยนะคะ
นิดนึงอ่า ค่ะ
เขาจะมีแบบนี้เราก็เลยจินตนาการว่าตรงนี้เป็นที่นอนเจ้า
เจ้าพระ
ฟ้าเจ้านายหรือว่าคนที่สำคัญอะไรแบบนี้นะคะถ้าทำแบบนั้นจะโอเคมากเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนประเทศอื่นเขาทำแบบนี้นะคะก็คือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เมืองเชียงตุงนะคะ
ค่ะ
ข้างในนี้เป็นยังไงไม่รู้เนาะเดี๋ยวเราเสร็จมาก่อนเราค่อยๆพาพี่ๆทุกคนเนาะมาชมข้างในอีกครั้งหนึ่งนะคะ
มาชมข้างใน
นี่สวยเนาะ
แล้วก็อยู่ข้างในแล้วก็ดูวิวหนองตุงได้เรือชั้น่สองชั้นสามอ่ะใช่
ใช อยู่ข้างบนชั้น 2ชั้น3 เนี่ยสามารถดูวิวหนองตุงนี้ได้หมดเลยเห็นหมดเลยนะคะก็เป็นข่าวดีเนาะ
หนองตุง อยู่ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นข่าวดีอยู่นะคะ คลิปนี้ก็ได้พาทุกคนเนาะมาชมหอหลวงใหม่นะคะที่สร้างขึ้นมากำลังจะเสร็จแล้วเนาะสิ้นปีเราก็จะได้ชมแบบว่าเต็มที่แล้วเนาะแต่ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเสร็จหรือเปล่าสิ้นปีนี้นะเขาบอกว่าเขาคาดว่าสิ้นปีนี้จะเสร็จนะคะเนาะตอนนี้คือได้
อ่ะ ชม
60% แล้วแบบนี้นะคะ
เหลืออีก 40เอง
โอเค ใช่เหลือ40เองนะคะก็คือใกล้จะเสร็จแล้วอีกสิ้นปีก็คิดว่าน่าจะเสร็จนะหน้าก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนะจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะเกี่ยวกับหอหลวงเมืองเชียงตุงของเราแบบนี้นะคะโอเคค่ะคลิปนี้เราก็จะขอตัวไปก่อนเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปทุกคลิปของน้องใหม่เชียงตุงนะคะแล้วก็อย่าลืมกด
ค่ะ กด <laughs> ก็กดน้องหนู
ติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่องน้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะเอาฝากเลยเป็นคนฝากเลย
น้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ ฝากน้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยค่ะฝากไปเลี้ยง <laughs> ไม่ใช่ฝากติดตามด้วยค่ะ
<laughs> ฝากไปเลี้ยง ค่ะโอเคค่ะคลิปนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใหม่สงค่ะบ๊ายบายค่ะ
เป็นรูปที่ทุกคนต้องมีทุกบ้านนะคะ ก็คือหอหลวงเชียงตุงนะคะ หลังเก่าหลังเดิมนะคะนี่ค่ะแบบนี้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้เขาก็สร้างมาคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ เอาแบบนี้เป๊ะๆเลยนะคะ คล้ายแบบนี้เนาะแต่สมัยนั้นอาจจะใช้ดินขอหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะคือมันจะเป็น ดำๆไว้อะมันจะเป็นกระเบื้องดินขอหรือเปล่าไม่แน่ใจตรงนี้แต่เห็นเขาใส่กระเบื้องแบบ กระสังกะสีแบบนี้เนาะ นี่แต่ข้างๆเนี่ยเป็นดินขอแน่นอนนะคะ เราเห็นชัดเจนเลย เนาะตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นดินขอหรือเปล่า